ค่ะกลับเข้าสู่รายการนะคะในช่วงเบรกที่ 2 นั่นเองค่ะต้องขออภัยสักนิดหนึ่งนะคะตั้งแต่ในช่วงแรกเลยค่ะมีเหตุขัดข้องในเรื่องของสายเล็กน้อยแต่ว่าตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมที่ได้โทรเข้ามารอสายอยู่ในขณะนี้เดี๋ยวปล่อยสายมาคุยกันก่อนเลยดีกว่านะคะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหนะคะชายหนุ่มไฟแรงสูงนะคะสวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรนะคะรู้สึกว่าจะเป็นชายหนุ่มที่เรายังไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าอาจารย์ขาภาพที่อาจารย์วาดออกมาเป็นของท่านเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ยังไม่ได้ถามชื่อ <laughs> วันเดือนปีเกิดยังไม่ทราบ
ยังอยู่ ยังอยู่ในสายไหมคะเนี่ย
น่าจะยังอยู่นะคะยังอยู่
ฮัลโหล
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะถ้ายังไง
ฮัลโหลครับ
ก็เดี๋ยวฟังแล้วก็ชมทางหน้าจอทีวีไปด้วยก็ได้
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวรีบขอหน่อยเอามาแล้วสวัสดีค่ะ
อยู่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรจ๊ะ
ชื่อพระสินครับ
คุณพระสิทธิ์
พระสินฮะสออีนอเนนฮะ
สออินอเนน
พอพานสอเสือสลีนอเนนครับ
พอพานสอเสือสระอินอเนนอีกนะคะ
ครับ
พระสินนะ
พระชื่อพระสินฮะ
พระสินนะจ๊ะ
ครับผม
เอาใหม่เดี๋ยวรีบเขียนให้อาจารย์ใหม่นะคะ โอเควันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
5 ธันวา 2506 ครับ
โอ้หรอ2506นะคะ
วันอะไรคะ
5วันที่5ครับ
วันจันทร์อังคาร
วันพฤหัสครับ
อันพฤหัส โอเคทราบเวลาไหมจ๊ะ
23:30 ครับ
23:30
ครับผม
โอเคต้องขออภัยนิดนึงนะคะแต่ว่าสำหรับของคุณป้าสินเองเนี่ย ก่อนหน้านี้ที่อาจารย์ยังไม่ทราบมาก่อนเลยนะคะว่าคุณคือใครอาจารย์วาดภาพของคุณเรียบร้อยแล้วอาจารย์ถามว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย
<laughs>
แค่นี้ทีนี้เลยต้องขออนุญาตโชว์ภาพให้ท่านผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่ได้เห็นพร้อมกันเลยว่าสำหรับของคุณวสินเองภาพที่ออกมาเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ ลิศเองลิศก็ไม่ทราบความหมายเหมือนกันค่ะว่าภาพที่อาจารย์วาดออกมามีความหมายว่าอย่างไรบ้างแต่ว่าคุณวสินนะคะค่อยๆดูตามไปเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟัง
ฮัลโหล ฮัลโหล
โทรจากไหนคะเนี่ยคุณพระสินเหรอคะ
ฮัลโหล
ค่ะ โทรจากจังหวัดอะไรจ๊ะ
โทรเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ค่ะเป็นหนุ่มเชียงใหม่
เชียงใหม่
น่าจะหนาว
ครับ
<laughs> ภาพแรก
เกิดวันที่5เหรอคะ
วันที่5ครับ
วันที่5วันอะไรคะ
ธันวาแล้วก็วันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสฮะเกิดวันครู ตอนนี้06เหรอคะ
ใช่ค่ะพ.ศ. 2506นะจ๊ะ
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้กำลังจะลงทุนทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
เสียง
อ๋อก็คิดอยู่ฮะแต่ยังไม่ได้เริ่มอะครับ
จับไม้ได้เบอร์10หมายถึงกำลังจะลงทุน ถ้าคุณคิดจะลงทุนก็ทำได้นะคะ
ครับ
788ค่ะ อันนี้788หัวใจกำลังคิดที่จะทำการค้าหรือว่าลงทุนที่ธุรกิจส่วนตัว มีพี่น้อง3คนเปล่าคะ
ใช่ครับ
จ้ะ1 2 3
นี่ออกมา
แฟนนี่เรียนอยู่หรือเปล่าเอ่ยหรือจบแล้ว
ตอนนี้จบ แล้วครับ
จบแล้วเนาะ
ครับ
บวชแล้วยังครับ
อะไรนะฮะ
บวชไหมยังครับ
บวชคือเคยบวชบ้างครับบวชไม่กี่วันนะฮะ
อ๋อ
อันนี้บวชแล้วนะ
ฮะ
อันนี้หัวแหลมๆนี่บวชแล้ว
อ๋อมีเครื่องหมายบอกแล้วนะคะว่าเคยบวชมาแล้ว
ค่ะ อันนี้เกณฑ์ดวงชะตาระวังจะมีการผ่าตัดถูกผ่าตัดอะไรมาหรือยังเอ่ย
ยังเลยครับ
จะมีผ่าตัดเล็กน้อยนะช่วงล่าง
ครับ
ค่ะ อันนี้การลงทุนอันนี้หัวของเราคิดว่าการลงทุน1 2 3 4 5อนาคตวันข้างหน้าหรือว่าเร็วๆนี้ณปัจจุบันนี้หรือว่ากำลังที่จะทำก็ประสบความสำเร็จ
ครับ อือฮึ
อันนี้ยังไม่ได้บวชยังไม่ได้บวชพระใช่ไหมคะแค่บวชเณร
ใช่ครับใช่
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ดวงชะตาถ้าวันข้างหน้าถ้าคิดจะทำอะไรก็ขอให้ได้บวชซะก่อน
ครับก็คิดอยู่ว่าจะบวชอยู่อะครับ
อันนี้เบอร์7 1 2 3 3ขั้น
หมายความว่าไงคะอาจารย์
3 ขั้นของเขานี่3ขีดหมายถึงว่าที่เขาคิดที่จะลงทุนคิดที่จะทำอะไรอยู่ในระหว่างทางสามแพร่งที่คิดที่จะทำอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
เหมือนตัดสินใจอยู่เหรอคะ
อือฮึ
อ๋อ จะไปทางไหนดียังไม่แน่ใจ นี่ตามภาพนี้
คิด นะฮะคิดจะทำอะไรเอ่ยบอกได้ไหมครับ
ขายที่ดินนะครับ
ขายที่ดิน
ครับผม
ขายที่ดินอยู่ตรงนี้อยู่ข้างหลังเดี๋ยวบอกให้ฟัง
เดี๋ยวบอกให้ฟังมันมีที่ดินมันมีภาพที่ดินเพิ่มมาด้วยนะคะ
อือฮึ
<laughs>
แต่งงานยังครับเนี่ย
อะไรนะครับ
แต่งงานหรือยัง
แต่งแล้วเลิกแล้วครับ
ทำไมคะอาจารย์
เพราะว่านี่มันแยกตัวแยก คู่เขา
อ๋อมันแยกออกจากกันแต่ว่ามันยังเป็นคู่แต่ว่าพอดีมันมีอะไรแยกออก
เพราะมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกคู่ของเขาเลยแยก ใช่ไหมครับ
ครับผม
ค่ะ นี่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะคะ จะทำสิ่งใดก็เลข15บอกไว้ตรงนี้ว่าขอให้ตั้งจิตตั้งใจขอตั้งจิตอธิษฐานไว้ก็ที่คุณคิดจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จตอนนี้ทำงานอยู่นี่ใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าครับมีกิจการส่วนตัวครับ
ครับ ก็ทำงานอันนี้ธุรกิจที่ทำอยู่ต้องใช้วาจา
ใช่ครับ
ค่ะก็ให้เป็นหนึ่งแล้วกันตรงนี้เขาเรียกว่า หัวเรือใหญ่ ค่ะตัวของเขาเป็นหัวเรือใหญ่ ขอข้างหลังอีกทีค่ะ
ทีนี้ไปกันที่ภาพด้านหลังนะคะขออนุญาตค่ะทางทีมงานนะขออนุญาตทางทีมงาน ไปกันที่ภาพนี้เลยมีภาพด้านหลัง ภาพที่ออกมาค่ะเป็นภาพนี้
จะขายที่ของใครนะคะเนี่ยของเราหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
เป็นนายหน้า
ใช่ครับ
ค่ะอันนี้เขาเรียกว่านายหน้านะ ตั้งโครงการไว้ใหญ่ที่อันนี้ตัวทีนี่เขาเรียกว่าที่ ที่เขียนไว้ฮะ
อ๋อ
งาน สำหรับไอ้นายหน้าที่รออยู่คือเงินก้อนใหญ่ของเขาแต่ยังมองไม่เห็น